สวัสดีค่ะ ชีวิตก็เลยสดดีไปหมดสดใสทุกอย่าง สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ ครูบาลี่มาแล้วค่ะ สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี นายนายชิวชิวเพราะโชคชะตามาด้วย ร่าเริงเบิกบานก่อนนะคะ ให้รวยให้รวย รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุราเบิกบานใจ นะ สร้างชะตาตัวเอง มีได้ความคนกำลังเฮง ได้ยินหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งนะ แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา เดี๋ยวเพลงจบนะจ๊ะ วันนี้ครูบารี่มาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ คลิปนะคะ จุดประทัดในหัวใจสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตนะคะ ตอนที่สิบห้าแล้วนะคะนะคะ ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไว ขอให้รวยให้รวย รวยด้วยน้ำใจและมีสุขรัก ภาพชัดเสียงชัดนะคะ คนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่าง ร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะ แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา ชีวิตสุดปัง คนกำลังเฮง
มาถูกทางทำให้รวยเอง ไม่ต้องทุ่มเทกลัวเสียใจแล้วร้องไห้
ลิปสติก ลองให้ฟูฟ้า มันน่าเซ็ง
อย่าใจกระจอกกลัวตัวเกรงแกรง แล้วเมื่อไรจะมีเหตุผลกับเขาอย่าใจกระจอกกลัวตัวเกรงแกรง แล้วเมื่อไรจะมีเหตุผลกับเขา
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า โอเคค่ะทุกคนจ๋ามาค่ะมากับเพลงจบแล้วนะคะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะใครที่เป็นคนของครูเพิร์ลลี่ก็เดี๋ยวเขาก็มาย้อนเองนะคะ เอาที่แม่สบายใจเอาที่ทุกคนเบิกบานนะคะ เอาที่ทุกคนเบิกบานมีความสุขแบบไหนเราก็ทำไปแบบนั้นแหละนะคะ มีความสุขในทุกสิ่งที่ทำนะคะบวกค่ะทะยานฟ้านะคะทุกคนค่ะซึ่งตรงกับหัวข้อวันนี้มากๆนะคะบอกได้เลย มาค่ะทุกคนค่ะนะ แน่นอนที่สุดนะคะใครที่ได้มาเจอนะใครที่ได้มาเจอแม่ครูสิตานะคะและใครได้มาเจอครูเพิร์ลลี่คุณโคตรโชคดีโคตรของโคตรของโคตรโชคดีมากๆบอกได้คำเดียวเท่านั้นเองนะจ๊ะ เพราะอะไรนะคะ ครูเพิร์ลลี่เองเป็นคนหนึ่งนะที่นะคะ เมื่อก่อนเราไม่ใช่คนคุยเก่งหรอกนะคะเราไม่ใช่คนคุยเก่งอะไรหรอกดังนั้นคือนะคะ ดังนั้นคือทุกคำที่เอาออกมานะคะทุกคำที่เอามากลั่นกรองทุกคำที่เอามาแบ่งปันทุกคนจึงเป็นแต่เนื้อเนื้อล้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะจึงเป็นแต่เนื้อล้วนๆทั้งนั้นเลยนะที่จะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะในสิ่งที่ครูเพิร์ลลี่เองตื่นรู้นะคะในคลิปของแม่ครูสิตาเนาะ แน่นอนที่สุดค่ะทุกคนค่ะในชีวิตของคนเราเนาะมันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายหลากหลายมากๆเลยบนโลกใบนี้นะคะอยู่ที่เราจะเชื่ออยู่ที่เราจะคิดอยู่ที่เราจะเลือกลงมือทำอยู่ที่เราจะกำหนดกฎเกณฑ์ชะตาชีวิตของเราเองด้วยมือของเราด้วยสมองและสองมือด้วยความเชื่อของเราเองล้วนล้วนทั้งนั้นเลยนะจ๊ะโอเคนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่งคอร์สนะคะที่แม่ครูสิตาเขาจงใจสร้างเพื่อที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ตื่นรู้เพราะเขาเองเป็นคนที่มาจากคนรากหญ้าเป็นคนที่ติดลบสิบล้านมาก่อน แต่เขามารวยมารอดได้โดยกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะดังนั้นคือนะคะทุกคำ ที่เขากลั่นกรองออกมานะคะ มันมาจากประสบการณ์ชีวิตล้วนๆ ไม่ได้มาจากทฤษฎีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ครูเบลลี่เองก็เช่นเดียวกัน เราไปเรียนรู้มาและเราเอามากลั่นกรอง มาปรับประยุกต์ใช้กับตัวเราเอง ครูเบลลี่เองก็ตื่นรู้ ยิ่งเรียนยิ่งรวย ยิ่งเรียนยิ่งมั่งคั่ง ยิ่งเรียนยิ่งรู้มากขึ้นเพิ่มขึ้น ดังนั้นคือเราเอามาปรับใช้กับชีวิตได้โคตรยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ดังนั้นคือใครที่อยากจะสำเร็จ แน่นอนที่สุดมันมีอยู่แล้ว ไม่มีใครที่นะคะ ไม่มีใครที่จะมากำหนดกฎเกณฑ์ชะตาชีวิตของเราเองได้ นอกจากว่าตัวเราเองไม่ได้เป็นคนที่จะอยากจะทำมันเอง ก็ไม่มีใครที่จะมาบังคับเราได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นอยู่ที่เราจะคิด อยู่ที่เราจะสร้าง อยู่ที่เราจะกำหนดว่าเราจะไปทางไหนของชีวิตนะจ๊ะ โอเคนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ ทุกคำกลั่นออกมา มันแพงมากๆ มันเป็นวิชาชีวิตที่โรงเรียนไม่เคยสอนนะคะ และครูเพอรี่เองก็ตื่นรู้มากๆนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเอามาปรับประยุกต์ใช้อะ มันดีมากๆ มันตื่นรู้มากๆ ซึ่งแน่นอนที่สุดในโรงเรียนเขาไม่สอนอยู่แล้วค่ะ วิชาชีวิตนะคะ เขาสอนแต่วิชาที่ว่าให้เราตั้งใจเรียนและออกมาทำงาน ออกมาทำงานเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ หนักๆ เหนื่อยๆ เหนื่อยๆ ถ้าคุณไม่ได้ทำงานเยอะ คุณไม่หนัก คุณไม่เหนื่อย คุณก็จะไม่มีเก็บ เขาก็จะสอนประมาณนั้น ถูกต้องไหมคะ แต่นี่สิทธิพิเศษของวิชากฎแรงดูดกฎจักรวาล มันคือวิชาที่เราใช้ทางลัด ใช้ทางลัดโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อย โดยที่เราไม่ต้องไปทำงานหนักๆ โดยที่เราไม่ต้องไปลำบาก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากการลงมือทำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่มโนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่มโนแล้วเงินมันจะหล่นลงมาจากฟากฟ้าก็เป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการลงมือทำ แต่ลงมือทำด้วยความสุข เอากฎแรงดูดกฎจักรวาลเข้ามาใช้นะคะ เพื่อย่นระยะเวลาความสำเร็จ เพราะความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่นะคะ มันจะแฝงไปด้วยพลังงานบวก พลังงานความสำเร็จ พลังงานความสุข ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหางาน หาเงิน ด้วยความเหนื่อย ด้วยความหนัก ด้วยความลำบาก ต่อให้คุณจะหาเงินเก่งขนาดไหน เงินเขาก็ไม่อยู่กับคุณค่ะนะคะ เพราะจิตใต้สำนึกมันจำได้ว่า โอ๊ย ถ้าฉันหาเงินมา โคตรเหนื่อยเลย โคตรลำบากเลยนะคะ เงินก็จะไม่อยู่กับเราค่ะ เงินจะหาทางออกไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ต่อให้คุณจะได้เงินมาเยอะแยะมากมายขนาดไหน แต่มันก็จะต้องมีหนทางที่เงินนั้นจะออกไป ไม่ต้องเชื่อนะคะ คุณไม่ต้องเชื่อ แต่คุณลองไปสังเกตดูนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะครูเบอรี่เองเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่เชื่อยากมาก่อน ดังนั้นทำไมถึงวันนี้ถึงได้มานั่งพูดแบบ มาแบ่งปัน มา มาพูดเปล่าๆได้ เพราะเราทำมาแล้ว เราจึงเชื่อนะคะเราจึงเชื่อและเรา จึงกล้าที่จะออกมาแบ่งปันทุกคนนะคะ บอกได้เลยทางลัดที่มันสำเร็จก็นั่นก็คือนะคะคุณจะต้องลงมือทำด้วยความสุข ทุกเวลาทุกนาทีทุกช่วงเวลาของชีวิตคุณ หลายๆคนเป็นแบบนี้นะคะ ไปที่ทำงานบางคนก็แบบว่ามีความสุขนะแฮปปี้นะ แต่พอเวลาที่กลับบ้านมา ฉันรู้สึกว่าใครทำอะไรก็ขวางหูขวางตาฉันไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นเต้าไม่ว่าจะเป็นผัวเป็นเมียไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆก็รู้สึกว่า ขวางหูขวางตาไปหมดเลยนั่นคือคุณไม่ได้ใช้ความสุขนำนะคะ ทุกการเสกสร้างทุกการทำงาน ทุกช่วงเวลาของชีวิตใช้ความสุขนำ นะคะ ตึงเป็นก็หย่อนเป็น ใช้สมดุลของชีวิตค่ะ ทั้งหกด้านของชีวิตเอาเข้ามาใช้ สร้างความสมดุลในชีวิตมันก็เหมือนกับล้อรถนะคะทุกคนค่ะนะคะ ล้อรถถ้าล้อหนึ่งแบนล้อหนึ่งเล็กล้อหนึ่งแบบล้อหนึ่งมันไม่มีความสมดุลน่ะ คุณคิดว่ามันจะวิ่งไปต่อได้ไหมนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะมันวิ่งไปได้แต่ระยะทางแค่ใกล้ๆมันก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะลงคลองหรือไม่มันก็คือจะนนนั่นนี่อุบัติเหตุนนนี่ก็ว่ากันไปใช่ไหมนะคะเพราะครูพอดี <laughs> เราก็เคยเจอนะขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ถนนเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมล้อรถฉันมันดูแปลกๆวะทำไมล้อมันส่ายวะ นั่นแหละนะมันก็เหมือนกันคือเราจะต้องเช็คนะคะเราจะต้อง มาดูว่าเราเช็คว่าล้อรถของเราอะ ในหกด้านของชีวิตมันหมุนไปเท่ากันหรือเปล่าถ้ามีลมหนึ่งล้อหนึ่งมันแบนไปเราก็จะต้องไปเติมล้อนั้น มันก็เหมือนกับการที่เรานะคะเราจะต้องมีความสุขให้ได้ทุกช่วงเวลาชีวิตไม่ว่าจะกับครอบครัวบางคนทำงานจนลืมนะคะจริงจังเกินจริงจังแบบ จริงจังสุดๆจนลืมโทรหาลูกหาเต้าโทรหาพ่อแม่หรือใดๆก็แล้วแต่ค่ะวันนี้เรารู้แล้วว่าสมดุลของชีวิตมันจะต้องหมุนไปด้วยทั้งหกล้อทั้งหกทั้งวงล้อของชีวิตคุณจะต้องทำให้มันสมดุล มันจึงจะนะคะ หมุนไปอย่างปลอดภัยหมุนไปสู่จุดมุ่งหมายได้แบบรวดเร็วและทันใจและ ไม่มีอุบัติเหตุระหว่างทางนะคะดังนั้นคือกลับมาเช็คว่าวันนี้เราทำงานนะคะในแต่ละวันเรามีความสุขมากพอแล้วหรือยังและเราเติมเต็มความรักของเราให้กับเพื่อนฝูงให้กับครอบครัวให้กับพี่น้องให้กับญาติพี่น้องให้กับ ความรักนะคะมันไม่ได้มีแต่กับฉันชู้สาวเท่านั้นนะมันมีความรักกับเพื่อนพ้องกับกัลยาณมิตรนะคะรักกับหมากับแมวเออรักหน้าหมาของฉันแมวของฉันรักต้นมงต้นไม้ของฉันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ ล้วนแล้วแต่ขับเคลื่อนไปด้วยความรักและความสุขทั้งหมดทั้งมวล นะคะทุกคนค่ะเช็คจิตเช็คดูดีๆว่าวันนี้ เราทำครบองค์ประกอบสมดุลของชีวิตแล้วหรือยังนะคะ ใครเขาจะไม่มีความสุขใครเขาจะอมทุกข์อมสุขอมโรคอมภัยแล้วคิดว่าชีวิตมัน happy ก็ปล่อยเขาไปแต่ตัวเรารู้ดีว่าอุ๊ยฉันโคตรเก่งเลยที่ฉันสามารถที่จะคิดได้ ฉันโคตรเก่งเลยที่ฉันคิดเป็นที่ฉันมีความสุขเป็นฉันโคตรเก่งเลยสมองของฉันโคตรอัจฉริยะเลยที่สามารถที่จะรู้ว่าอะไรที่มันผิดอะไรที่มันถูก รู้ว่าผิดเราก็หยุดรู้ว่าชั่วก็หยุดรู้ว่าดีก็ทำต่อไปนะคะ สมองฉันตัวฉันโคตรโชคดีที่สุดเลยนะคะเลือกที่จะใช้ใช้ชีวิตให้เป็นบัวที่พ้นน้ำบัวมันมีสีเหล่าค่ะทุกคนค่ะนะคะ เราจะเลือกเป็นบัวที่พ้นน้ำหรือจะเลือกเป็นบัวที่อยู่ใต้น้ำที่ยังไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีหรือยังไม่รู้ว่าอะไร อะไรที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายๆดังนั้นเราเป็นคนฉลาดค่ะเราฉลาดเลือกนะคะฉลาดเลือกฉลาดใช้ชีวิตให้มีความสุข นะจ๊ะทุกคนค่ะมีเป้าหมายในชีวิตนะคะบริหารเวลาบริหารชีวิตของเรา นะคะ สร้างความสุขให้เป็น ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ ไปให้เหนือจำนวนเงินตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ แม้ว่าวันนี้เราจะยังมีหนี้อยู่แต่เราตั้งเป้าหมายไปที่สิบล้านร้อยล้านถ้าใครมีหนี้เป็น ถ้าใครมีหนี้แสนแสนสองแสนหรือหมื่นสองหมื่นนี่แบบว่า มันกระจอกมากเลยนะสำหรับคนที่ใช้กฎแรงดูดเก็บกฎจักรวาลเป็นนะคะ ดังนั้นคือเรารู้ทางลัดของชีวิตแล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตของเรานะคะทุกคนค่ะ ตั้งเป้าไปให้เหนือจำนวนเงินไปให้เหนือจำนวนหนี้ตั้งเป้ามีบ้านมีรถไปเลยแน่นอนที่สุดมันไปเหนือจำนวนเงินอยู่แล้วแน่นอนที่สุดในระหว่างทางที่เราเดินเดินไปด้วยความสุขเดินไปด้วยความมุ่งมั่น แม้หมาจะเห่าแม้อปงอแปะโน่นนั่นนี่จะดูถูกเหยียดหยามอย่าได้สนอย่าได้แคร์นะคะอย่าได้สนอย่าได้แคร์กับคนพวกนั้นนะคะ ไปต่อเสมอในทางที่เรานะคะ ให้ก็คือให้ อย่างสมมติเนี่ย ที่ครูเบอรี่ออกมาแบบนี้นะคะ นี่ก็คือการให้อีกอย่างหนึ่งนะคะเราไม่ได้หวังว่าจะมีใคร ที่จะมาเดินตามเราหรือและเราก็ไม่ได้หวังว่าจะมีใครที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจเท่าไหร่โน่นนั่นนี่เราไม่ได้ใส่ใจเราออกมาให้ก็คือให้ให้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ให้แล้วเรามีความสุขนะนะคะให้แล้วเรามีความสุขเราก็ให้ โดยที่เราไม่ได้หวังว่าจะมีใครมาเห็นด้วยกับเราหรือเปล่านะคะใช้ทุกวันให้มันมีความสุขนะจ๊ะทุกคนค่ะ นะคะ ง่ายๆสบายๆค่ะทุกคนค่ะนะคะ เติมเต็มชีวิตวงล้อของชีวิตนะคะ และแน่นอนที่สุดนะสิ่งอื่นใดคือเราลงมือทำด้วยความสุขหางานที่ มันรวยได้ด้วยที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเราด้วย ไม่ว่าวันนี้คุณจะตั้งเป้าเท่าไหร่นะคะ เราจะตั้งเป้าร้อยล้านพันล้านหรือสิบล้านหรือเดือนละแสนเดือนละล้านเราจะต้องหางานที่มันสอดคล้องกันได้ด้วยไม่ใช่ว่าเราทำงานประจำแต่กว่าเงินเดือนมันจะเพิ่มขึ้นมาปีละสามร้อยปีละห้าร้อยเจ็ดร้อยอันนั้นมันก็ไม่สอดคล้อง วันนี้นะคะโลกออนไลน์นะคะมันจะอยู่กับเราอีกเป็นร้อยร้อยปีเลยวันนี้เริ่มต้นวันนี้ก็ยังไม่สายเริ่มต้นในการเรียนรู้เริ่มต้นในการฝึกฝนเริ่มต้นในการเอาตัวเองเข้ามานะคะ กับเหล่าคนสำเร็จกับเหล่าผู้นำกับคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาเดินมาก่อนเรายังไงยังไงมันก็สำเร็จแค่ตัวเรานั้นอนุญาตให้เราได้เรียนรู้นะคะและอนุญาตให้เราได้ลงมือทำอนุญาตให้เรานั้นเก่งขึ้นทุกวัน เมื่อเราอนุญาตให้ตัวเราเก่งเมื่อเราอนุญาตให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เราก็ทำได้เพราะชีวิตชีวิตนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับความเชื่อของเราล้วนๆเลยนะคะดังนั้นไปต่อเสมอนะคะทุกคนจะสร้างสมดุลในชีวิตเอากฎแรงดูดกฎจักรวาลมาใช้ให้ถูกต้องให้ถูกทางด้วยการที่มีความสุขในระหว่างทางของการเสกสร้างชีวิตง่ายๆสบายๆไปต่อเสมอในหนทางของเราในชีวิตที่เราเลือกแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ